ว่ากันด้วยเรื่องราวโชคชะตาสุดแปลกของทีมดังสีน้ำเงินในลอนดอนที่ชื่อว่าเชลซี ทีมทีมนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้สะสมเด็กไว้เยอะแยะแถมโค้ชก็อินดี้จัดชอบจัดตัวชวนปวดหัวเฮ้ยแล้วไหนจะมีบอร์ดบริหารที่โคตรเหลี่ยมจัดซิกแซกเก่งซื้อเก่งขายเก่งหน้าด้านเรื่องธุรกิจซะเหลือเกินแม่ไออันหลังนี่มึงชมใช่ปะวะเอาเป็นว่าแม้ทีมจะตกอยู่ในสภาพนี้แต่มันก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนบอลไม่พักเลย สวัสดีครับผม เอ็ม Offsideblue กับรายการ Chelsea Season Story รายการที่จะพาแฟนสิงห์บลูทั้งหลายย้อนวันวานดำดิ่งไปกับเหตุการณ์ในอดีตที่คุ้นเคย โดยในเทปนี้นะครับจะเป็นสรุปเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สุดสำคัญในรายการแข่งขันฟุตบอลสโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่อเมริกาครับ โอ้โห น้ำตาจะไหลบอลยุโรปไม่ได้ไปตั้งสองปีติดแต่การรายการนี้ปีนี้อยู่ดีๆปรับใหม่ได้ไปเฉยอึ้งไปเลยกูแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเข้าทางเลยดีวะส่วนจะดูเดือดแค่ไหนเดี๋ยวรู้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟนเชลซีทั้งหลายอยากมันก็มาดิวะ พวกเราเชลซีไทย supporter หนึ่งเดียวในไทยที่ติดต่อกับทางสโมสร จัดหนักจัดเต็มเซิร์ฟกิจกรรมหลากหลายโดยแฟนเชลซีเพื่อแฟนเชลซีโดยเฉพาะเตะบอลทุกอังคารเพื่อสุขภาพย่านรังสิตสายไหมดอนเมืองและ meeting สุดมันสไตล์สิงห์แหกปากเชียร์บอลกันเย้ยวเย้ยวเอามันเอาสะใจคอเดียวกันและกันเองสนใจกิจกรรมไหนทักแชทแฟนเพจเชลซีไทยหรือ offsideblue มาหาผมได้เลยนะครับอ่ะเข้าเรื่องหลังจากจบสิ้นรายการแข่งขันหลักในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า มาแบบสุดจะเหลือเชื่อเอาดีๆนะอย่าโกหกตัวเองมีแฟนสิงห์คนไหนบ้างที่เห็นความเคลื่อนไหวแต่ละมื้อแต่ละ day ของทีมตัวเองแล้วไม่บ่นบ้างวะใจเองแม่งได้วะแต่ที่แน่ๆไม่ใช่กับผมและหนึ่งก็ดูหลักๆแต่ละอย่างที่ทีมเราทำดีครับขัดหูขัดตาชวนขัดใจเปลี่ยนโค้ชทั้งทีแทนที่จะหาดีๆหน่อยมันก็ดันไปดึงตัวโค้ชตัวท็อปจากเดอะแชมเปี้ยนชิพที่มีดีกรีต่ำกว่าไอพอร์ตมาคุมทีมแทนซะอย่างนั้นถุยชีวิตแล้วไหนจะตลาดกลางฤดูกาลก็ดันไปหาเรื่องใส่ตัวไปลด squad depth ทีมตัวเองซะด้วยนะมึงทำเพื่อโอ้ยปวดหัวไข้ขึ้นเลยสัตว์ฟอร์มทีมก็ไม่ได้ดีเสริมทัพตัวแก่ตัวเก่าก็ไม่มีหงุดหงิดโว้ยกูละโคตรไม่เข้าใจทว่าอย่างไรก็ดีครับฤดูกาลนั้นเอาเป็นว่าจบสวยจัดหนักหักปากกาเซียนปีโลนมาเลสกาพาทีมจบที่สี่ได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแถมยังปิดท้ายแบบมีถ้วยพาสิงห์กลายเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์แบบหล่อๆแม่เจ้าน้ำตากูจะไหลใครจะหาว่าถ้วยเล็กก็ช่างแม่งนาทีนี้กูเอาหมดอย่าปล่อยให้โอกาสตรงหน้านั้นสูญเปล่าเพราะกูไม่ได้อยากมาถ้วยนี้บ่อยๆเฮ้ยพวกเรามาลุมกาบอร์ดบริหารและมาเลสกามาเดี๋ยวนี้ขอบคุณครับแต่แต่แต่ถึงกระนั้นเส้นทางฤดูกาลนี้มันก็ยังไม่ได้จบลงเอยแบบสมบูรณ์ซะทีเดียวนั่นก็เพราะทีมเชลซีของเราเวลานั้นอยู่ดีๆได้ส้มหล่นจากบุญเก่าเฉยผลพวงจากการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด สมัยที่สองในยุคของทูเคิลทางผู้จัดฟีฟ่าก็เลยอัญเชิญให้มาติดโควต้าเข้าแข่งสโมสรโลกในรูปแบบใหม่ของปีนี้เย้ สวยพี่สวย ว่าแต่รายการนี้มันมีรายละเอียดยังไงบ้างวะ คืองี้ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหญ่โตโดยฟีฟ่าอยู่พอตัว พอกันทีรูปแบบการแข่งขันจำเจแบบเดิมๆเตะทุกปีมากันหลอมแหลมอยู่ เจ็ด ทีม แข่งกันแป๊บๆนัด สอง นัดแล้วแชมป์เลยนี่พอเลยอ๋อจ้ะมันเท่ไม่พอและดูไม่อลังการต่อเม็ดเงินและการแข่งขันว่างั้นเหอะ พวกก็เลยโละใหม่แบบล้างบางไอ้ของเดิมที่เคยมีก็จับมันมายุติและปรับใหม่ให้ drop ลงกลายเป็นฟีฟ่าอินเตอร์คอนติเนนทัลครับ ส่วนไอ้ของใหม่ที่เพิ่งมาน่ะเหรอ ก็สวมทับของเดิมไปเลยละกันว่าไอ้ถ้วยนี้นี่แหละวะ FIFA Club World Cup ที่แท้ true ถุยแถได้ดีจนเข้าทาง ซึ่งในส่วนของรูปแบบการแข่งขันใหม่นั้น ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากฟุตบอลโลกอยู่พอตัว สี่ ปีจัดครั้งหนึ่งแล้วก็อัญเชิญยอดทีมยอดแชมป์ทั้งหลายจากหลายทวีปในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมามาเข้าร่วม เบ็ดเสร็จ สามสิบสอง ทีมจัดทัวร์นาเมนต์ และใช่ครับ ในช่วงระยะขอบเขต สี่ ปีนั้น เราคือแชมป์ ยู ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด ผมนี่ยืนขึ้นเลย ใจก็อยากจะผงาดมั่นหน้า แต่ก็ถ้าไม่หลอกตัวเองจนเกินไปแล้วหันกลับไปดูช่วงเวลาที่ผ่านมาก็พอจะรู้ดีครับว่าแผลลายทางพวกเรานั้นเยอะแยะมากมายซะไปหมด โอ้โห ทีมรักกูในตอนนี้แม่งเปลี่ยนแปลงแบบเต็มตัวอุดมไปด้วยเด็ก wonderkid และมียอดโค้ชสุดอินดี้มาคุมทัพ ฟอร์มดีแบบนิ่งๆ เอาแน่เอานอนให้อุ่นใจนั่นเหรอ เฮ้อไม่มีเลย แถมก็ดูเหมือนว่าจะชื่นชอบขับเคลื่อนด้วยแรงด่าซะด้วยนะ พอไม่เว้นแม้กระทั่งในนัดชิงคอนเฟอเรนซ์พวกก็หาเรื่องให้โดนด่าครึ่งแรกจับไอ้กุตโตไป invert จนเป็นบอจำได้อย่างแม่นกูไหว้หลัก อย่าให้มีครั้งที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอเคซึ่งเอาเป็นว่าพวกเราแฟนบอลกันทั้งหลายก็ทำทำใจเบื้องต้นกันไว้ละครับ หมูหมูหมาหมาอย่างน้อยไปได้ไกลเกินรอบแบ่งกลุ่มก็บุญหัว ซึ่งแน่นอนไหนๆก็มาแล้วและได้สิทธิ์เสริมทัพออกตัวได้ก่อนเพื่อนบอร์ดบริหารเราก็เลยจัดไปวางหมากซื้อขายหลักๆเฉพาะกิจเพื่อรายการนี้กันก่อนเลย ตำแหน่งไหนควรเสริมก็จัดซะเพราะบางคนนี่เด่นชัดตัวแดงกำศึกหนักลากยาวไม่ได้พักเลยทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ งั้นก็มาเริ่มกันที่ขาออกกันก่อนแล้วกันหนึ่งดีลถ้วน เจดอนฟรีดอม เอ้ย เจดอนซานโชส่งคืนให้แมนยู <laughs> เคสนี้สงสารมันแหละ แต่เอาดีๆ ดีลนี้แม่งติดในเรื่องของค่าเหนื่อยที่สูงลิบจะลดจนเข้าทางเราและดูน้องเองก็ลำบากก็เลยจำใจแยกย้ายจบๆกันไปไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันตามนั้นเลยถัดจากนั้นมากันที่ขาเข้ากันต่อ เราซื้อดาริโอเอซูโกจากสปอร์ติ้ง มามาดูซาจากสตาร์บูและแสงสว่างในแดนหน้ากองหน้าตัวใหม่สายบวกเลียมดีแลบจากอิปสวิตอืมทั้งหมดทั้งมวลนี้คอนเซปต์เดิมแม่งเป๊ะเป๊ะส่องหา big name ประสบการณ์สูงไม่เจอแม้แต่เงาเฮ้อเอาก็เอาวะ อย่างน้อยยุคมืดลูปนรกเออาแจ็คสันลงตัวจริง กูได้มีวี่แววเบาลงสักทีแต่แต่แต่ถามจริง ไอ้ดีแลบเบอร์มีเยอะแยะมึงเลือกเบอร์เก้าทำไมวะแม่อย่างไรก็ดีครับ ถึงจุดนี้นักเตะในทีมคือเยอะจัดแทบจะขี่คอกันยืนเยี่ยวตอนเข้าห้องน้ำก่อนไหนจะไอ้พวกที่ปล่อยยืมไปก่อนหน้านี้กลับมารวมกันคือเพียบ โอ้โห สบายและสิงเอ๋ยมากคนยิ่งมากความมหกรรมไล่ตัดชื่อออกเพื่อลงทะเบียนรายการนี้นี่มาเลยขึ้นชื่อว่ารายการสโมสรโลกนั้นไม่ได้มากันง่ายๆนะเว้ยใครบ้างจะไม่อยากได้ใครบ้างจะไม่อยากลงทว่านิจจาพื้นที่โควต้ารายการนี้มันค่อนข้างจะจำกัดมันก็เลยมีบ้างคนที่สมหวังและผิดหวังและวืดว่าวไม่ได้ไปอ่ะหนึ่ง สอง สาม รายชื่อนั้นก็ตามนี้ พอพอพอไป stop ดูเอาละกันจะให้ไล่พูดทั้งกองแม่งยาวจัดไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนเอฟเฟกต์จิ้มเลือกจากตรงนี้มันได้สร้างความขัดข้องหมองใจให้กับนักเตะและแฟนบอลอยู่ไม่น้อยอาทิเช่นเอ็นคุณครูจะขายอยู่แล้วใจก็ไม่มีมึงจะเอามาทำไมวะไอ้ซานเชสลูกรักก็เช่นกันดีตรงไหนเบียดยากเบียดเย็นจนเปโตวิชนี่ปิวเลยบาบลาบาหัวจะปวดเฮ้อเครียดแม่งเอ้ยพวกกูไหวแน่นะนี่มึงมาโยนปะเนี่ยเชลซีทีนี้มาต่อกันที่การสุ่มทีมรอบแบ่งกลุ่มกันต่อทีมเราคือเป็นตัวเต็งกลุ่มดีที่มีรายละเอียดยิบย่อยที่น่าสนใจตามนี้ หนึ่ง ลอสแองเจลิส เอฟ ซี ที่มีนักเตะจากทีมลอนดอนที่คุ้นเคยอย่างฮูโกยอริสและโอลิเวียชิลูเฮ้ยไอ้หล่อเหลาคิดถึงว่ะซึ่งใครที่คิดถึงเหมือนกับผมอย่าลืมจิ้มไปดูประวัติแกในช่องแบบเต็มๆของผมก็ได้นะ สอง ฟลาเมงโกในส่วนของยอดทีมจากลีกบราซิลทีมนี้ก็จัดว่าไม่ธรรมดาครับเพราะพวกเขานั้นมีอดีตมือดีสองแข้งสิงอยู่ในทีมถึงสองคนคนแรกกองกลางมากความสำเร็จและมีดีกรีเป็นถึง เอ็ม วี พี ยูฟ่าจอร์จินโยและอีกคนกลายเป็นโค้ชทรงดีไปแล้วและในอดีตเคยคว้าดับเบิลแชมป์ที่เชลซีในยุคของมูรินโญ่ฟิลิปเป้หลุยและทีมสุดท้ายเอสเปรานตูนิสทีมจากลีกตูนิเซียเออช่างแม่งข้ามๆไปแล้วกันเริ่มต้นกันที่เกมแรกรอบแบ่งกลุ่มเจอลอสแองเจลิส เอฟ ซี เกมนี้ถือว่าไม่ยากครับเพราะขุมกำลังแม่งต่างจัดแม้ว่าอากาศจะร้อนและเสี่ยงฟ้าผ่าลงกระบาลผนวกกับเกมรุกของเราก็เนาะชอบทำหมูหกเป็นว่าเล่นแต่ก็เพียงพอให้เก็บชัยไป สองศูนย์ แม่เจ้าและคือเกมนี้เนโต้แม่งดีจัดยังขมาแถมก็มีจังหวะแอสซิสต์สวยๆจากดีแลบที่ถูกเปลี่ยนลงมาแทนที่แจ็คสันให้ได้ชมเยี่ยมครับฟินว่ะเดบิวต์แบบนี้อุ่นใจไปได้หน่อยอย่างไรก็ดีในเกมถัดไปเจอฟาเมงโก้มันก็จะบันเทิงบันเทิงกว่าที่คิดมาเลสกาแม่งเอาอีกแล้วปรับเจมไปเล่นกลางนี่ของโปรดแม้เปิดมาจะเป็นทางเราที่นำก่อนเนโต้นี่ยังตึงจริงจังล่างทองแบบต่อเนื่องบุกทะลวงอย่างมั่นใจพาออกนำไป หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม แต่เฮ้ยเข้าครึ่งเวลาหลังพวกเอ็งเป็นอะไรกันไปวะแผนก็แย่เกมรับก็เออพาลวนพามึนจนออกทะเลจนพังพินาศไปไปมามาโดนนำห่างไป สองหนึ่ง สาดกูนี่ยืนขึ้นเลยซึ่งแค่นี้ว่าหนักแล้วใช่ปะบอกเลยว่าหนักกว่านี้ได้อีกนาทีที่หกสิบแปดทีเด็ดจากแจ็คสันที่วิ่งปีตรงดิ่งเข้าบอลแบบไร้ชั้นเชิงย่ำจึกเข้าให้โดนดีครับตีนคู่แข่งล้วนๆไม่มีบอลผสมเลยช็อก ช็อกช็อกแม่งเอ้ยหงุดหงิดว่ะเอาอีกแล้วนะมึงนะเมื่อไหร่จะโตสักทีโว้ยอยู่กับเชลซีมาสองฤดูกาลเต็มโดนโทษแบนไปแล้วเยอะแยะกว่าใครๆถึงสามครั้งแล้วคือไอ้ครั้งที่สามนี่มันห่างกับไอ้ครั้งที่สองไม่กี่เดือนซะด้วยนะคำขอโทษผ่านโซเชียลที่มึงโพสต์ยังไม่เจือจางหายไปจากหน้าฟีดกูดีเลยถุยชีวิตและก็ตามสภาพโดนบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งตุงจบเกมไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง อ่ะเฮือทีนี้เกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนี่แพ้ไม่ได้ละถึงตรงนี้ก็แอบตึงเปี้ยชี้ชะตาเจอเอสเปลานตูนิดมันก็เหมือนจะหมูแหละแต่แฟนบอลแบบเราๆแม่งโคตรหลอนไม่ไว้ใจโค้ชและฟอร์มทีมตัวเองแบบสุดๆจัดตัวดีๆไม่ขัดขาตัวเองอะเป็นไหมแล้วก็เลิกสักทีเอาไอเจมไปเล่นกลางแม่งเสียของทว่านิจจาผลเกมนี้สำคัญแล้วไงวะก็กูจะอินดี้กูสะดวกแบบนี้มึงเป็นใครมาสั่งกูเกมเกมนี้ก็เลยลงเอยจัดหนักเต็มๆไปแฟนสิงห์ทั้งหลายเห็นรายชื่อนี่ขาเขอนี่แทบสุดกุตโตอินเวิร์ดก็มาบ่อเดินชิวก็มีอาเชียมปงดิวบิลี่ฮอไอเคเอ็นคุณคูคือลงครบเซต rotation กันแบบจุกๆศาสตร์นี่มันท้าทายเครื่องด่าจากแฟนบอลกันชัดๆเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาดิแต่ช้าก่อนผลที่ออกมาจบลงเอยไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ แบบชิวๆไงล่ะแฟนสิงห์ทั้งหลายบอกแล้วให้เชื่อใจผมพวกเองติดหลอนระแวงกันไปเองทุยขมับแม่งกูเห็นแล้วหมั่นไส้จบรอบแบ่งกลุ่มในฐานะจ่าฝูงตามหลังฟาเมงโกอยู่หนึ่งแต้มมันก็จะเขินๆแหละแต่เอาดีๆถ้ามองไปที่ผลลัพธ์สายการแข่งขันรอบถัดไปนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีแบบเหลือจะเชื่อเลยนะมึงนั่นก็เพราะรอบสิบหกทีมไอ้ฟาเมงโกที่จบแชมป์กลุ่มนั้นแม่งโดนหยอดจับไปเจอบาเยิร์นแถมอยู่ในดงนรก dead zone ฝั่งขวาสุดน่ากลัว เจ็ดเค เราแม่งแคล้วคลาดเฉยหน้างานเบาลงไปเลยเราอยู่สายแข่งฝั่งซ้ายแล้วได้ไปเจอกับคู่แข่งที่คุ้นเคยอย่างเบนฟิก้าเยี่ยมหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้แต่ถามจริงมาเลสกาเอ็งได้คาดการและจงใจจัดฉากแพ้ไอ้ฟาเมงโก้ไว้หรือเปล่าวะเพราะบางทีเห็นแบบนี้ในลีกที่ผ่านมาแม่งก็เหมือนจะโยนอยู่บ่อยครั้งอินดี้จัดและขัดขาตัวเองจนกูเริ่มแยกไม่ออกละอันไหนโยนอันไหนอ่อนจริงแต่ถึงตรงนี้ก็ดีแล้วครับไปไว้พวกเราไปลุยกันต่อสำหรับการเจอกับเบนฟิก้านั้นก็จัดว่ามีคอนเทนต์ที่ตึงจัดอยู่พอตัวฝั่งเรานี่คือการมาเจอทีมเก่าของเอนโซส่วนฝั่งเบนฟิก้ารายการสโมสรโลกนี้เดิมพันด้วยช่วงเวลาสุดท้ายของตำนานของพวกเขาอย่างดิมาเรียก็มาดิวะอย่าได้หวังว่าพวกกูจะใจอ่อนทั้งสองทีมบวกใส่กันยังเมามันแต่มันจะไม่มันก็ตรงไอ้กรรมการนี่แหละไอ้ชิบหายตัดสินแต่ละอย่างหาเหวชวนสงสัยนี่บอลมีงานหรือเปล่าวะซึ่งก็ดีหน่อยในครึ่งหลังเราออกนำไปก่อนจากลูกยิงฟรีคิกฟ้าประทานของลีสเจมตั้งหลักขวดตับบับเขาให้ย้อยซวบเป็นประตูเยสวยศาสตร์ผมนี่อึ้งไปเลยแน่นอนเบนฟิก้ายอมได้ที่ไหนล่ะดิ้นรนจัดหนักใส่เต็มทุกวิถีทางทั้งฝีมือและนอกเกมสารพัด blah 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 แสดงออกแบบชัดเจนกูไม่อยากแพ้แต่แล้วในนาทีที่แปดสิบห้าซึ่งเหลือเวลาการแข่งขันอีกแค่ห้านาทีกรรมการแม่งเป่าเบรกเกมเฉยด้วยเหตุผลไม่อยากโดนฟ้าผ่าลงกระบาลโอ้ยโอ้ยโอ้ ยคือมันก็สำคัญแหละเพื่อความปลอดภัยแต่อีกนิดเดียวเกมมันจะจบอยู่แล้วไงมึงซึ่งเชลซีเองก็กำลังนำอยู่ด้วยพอต้องมาโดนอะไรแบบนี้แม่งติดขัดอารมณ์เป็นอย่างยิ่งครึ่งชั่วโมงผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเบ็ดเสร็จบวกเพิ่มลากยาวให้รอนานถึงสองชั่วโมงเพิ่งได้กลับมาเตะต่อปะโถไอ้บ้าเอ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ยไม่เคยพบไม่เคยเจอบอลเตะก็ดึกง่วงก็ง่วงหงุดหงิดก็หงุดหงิดกะว่าอีกนิดเดียวบอลจบจะได้ไปนอนนอนสักทีต้องมาเจออะไรแปลกประหลาดแบบนี้เฉยซึ่งพอกลับมาเตะต่อในช่วงเวลาห้านาทีที่เหลือนั่นไงเล่ากูว่าแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดแม่งก็เกิดขึ้นจริงในนาทีพ่อของพ่อของพ่อนาทีบาปเบนฟิก้าโยนบอลเข้ากรอบเขตโทษไอ้กุตโตแม่งกระโดดกลางมือจนแขนไปโดนบอลเสียจุดโทษดิครับถุยชีวิตคอนเทนต์จากมึงนี่ก็มาไม่แผ่วเหมือนกันเนอะพ่อหนุ่มดิมาเลียจัดให้ครับสอยขายิกยิกแล้วซัดสังหารเข้าประตูไปแบบเน้นๆแฟนบอลเชลซีทั้งหลายนี่อึ้งไปเลยและก็นั่นแหละครับมิติใหม่ของการดูบอลตอนตีสามจนลากยาว worst case ไปไกลซอแววทะลุเจ็ดโมงกันเลยทีเดียวเฮ้ยนี่ถ้าชนะเดี๋ยวกูแหกขี้ตาไปใส่บาตรต่อให้เลยและก็ใช่ครับสถานการณ์แบบนี้ถ้าแพ้มาไม่ดีแน่เสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพใจโดยใช่เรื่องซึ่งเริ่มต้นต่อเวลาพิเศษไปไม่นานจุดเปลี่ยนสำคัญก็บังเกิดฝั่งเบนฟิก้าแม่งเข้าพวดเสียบใส่โควิลจนโดนแดงทีนี้ก็โดนเชลซี pressing กดดันหนักหลังหงายตึงไคเซโดจิ้มบอลจากตีนคู่แข่งส่งต่อให้พาวเมอร์พาวเมอร์วิ่งปีตรงดิ่งถึงกรอบเขตโทษจ่ายบอลออกซ้ายไคเซโดซัดเข้าให้เสือกติดเซฟบอลปินไหลวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ไม่ไกลเอ็นคุณครูซ้ำเข้าให้ติดกองหลังแล้วล้มลงแต่เฮ้ยรอบนี้ไอเอ็นคุณครูแม่งมาแปลกลุกเร็วและซัดต่อเป็นประตูโอ้โหแฟนบอลและมาเลสกานี่กรี๊ดเลยบอลจากตีนของคนที่ถูกมองว่าห่อเหี่ยวและหมดใจเสือกกลับมาเล่นดีมีชีวิตชีวาในรายการนี้เฉยวิ่งดิวิ่งดิเฮ้ยจากนั้นมามหากรรมเขื่อนแตกปลุกเป็นไหลใส่สกอร์เพิ่มไปอีกสองตุงเป็น สี่หนึ่ง จากเนโต้และดิวบิลี่ฮออ่าสะใจครับเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปเจอพาวเมลัสที่มีนักเตะใหม่ของเราอย่างเอสเตเวาฮันแน่จัดไปไอ้หนูเดี๋ยวพี่จะตบทีมน้องให้ดับดิ้นในรอบนี้แหละรีบๆไปพักซะหรือจะกลับพร้อมพี่ก็ได้นะแต่อย่างไรก็ดีครับระหว่างการแข่งขันในรอบนี้นั้นก็จะมีอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าบอร์ดบริหารของเรานั้นจริงจังกับถ้วยนี้นั่นก็คือการเสริมทัพกองหน้าเพิ่มด้วยการซื้อเจ้าเปโดจากไบรตันมาร่วมทีมอืมจากไบรตันอีกแล้วเลยทุกวันนี้ยังโดนแซวยับเชลซีซิตี้แอนด์โฮปไม่พักเลยแต่ถ้าว่ากับเคสนี้มันจะมีจุดที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับคือซื้อมาแล้วมันสามารถลงทะเบียนแข่งได้เลยนี่ดิเฮ้ยอันนี้แม่งแจ๋วว่ะไปไปมามาเรื่องการลงทุนอะไรทำนองนี้นี่ประมาทบอร์ดเราไม่ได้จริงๆว่ะทำดีทั้งทีก็ชมมันหน่อยละกันแล้วก็จะมีอีกหนึ่งดีลครับนั่นก็คือเจมี่กีเทนจากดอร์ทมุนด์แต่ไอ้ดีลนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับเนื่องจากติดลงทะเบียนกับดอร์ทมุนด์ในรายการนี้ไปแล้วนั่นเอง และแล้ววันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เหตุการณ์สุดช็อกวงการลูกหนังก็ได้เกิดขึ้น อุบัติเหตุรถยนต์ของดิเอโกโจตานั้นทำให้เขาและน้องชายอังเดต้องเสียชีวิต เฮ้ย ใจหายว่ะ จุดนี้เล่นเอาเราๆทั้งหลายซึมหนักกันแบบเฉียบพลันกันไปเลย และใช่ครับยิ่งกับคนที่ใกล้ตัวโจต้าหรือเคยเล่นร่วมกับเขามาก่อนอย่างเนโต้พวกเขายิ่งรู้สึกดิ่งหนักมากมายเป็นพิเศษจนยากแท้จะเก็บกั้นทำใจให้ยืนไหวมันไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครทั้งสิ้นผมคิดว่าสภาพจิตใจของเขาในตอนนี้ไม่พร้อมที่จะลงสนามซึ่งพวกเราแฟนสิงห์บลูทั้งหลายแม้จะรู้ดีครับว่าถ้าไม่มีเนโต้ในสนามนี่เสียหายหนักแน่ๆแต่พวกเราก็พร้อมยอมรับและเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นไรเว้ยเพื่อนเอาที่นายโอเคไว้นายพร้อมค่อยกลับมาแต่ช้าก่อนแกไหวเว้ยออกตัวแบบย้ำชัดถ้วยถ้วยนี้แกจะเอามันมาให้ได้เพื่อโจต้าเยี่ยมครับก็ถือเป็นแรงผลักดันที่ดีงั้นก็ไปลุยกันต่อเลย มาต่อกันที่การแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายเจอเพาเมลัสเชลซีที่ไม่มีไคเซโดเนื่องจากติดโทษแบนเวลาบุกมันก็จะเสียวๆหน่อยแต่ก็ยังตั้งหน้าตั้งตาเดินเข้าใส่เพาเมลัสแบบมันหยดเอเตวาวมึงมานี่ดิได้ข่าวว่าผิวจัดและแบกยับจนเกินวัยได้บอลทีคือลุมสองลุมสามอัดสกัดเบรกหมดไม่สนลูกใครอุ้ยโทษทีว่าไอ้น้องก็ไม่ได้ตึงแบบที่คิดนี่หว่าถัดจากนั้นในนาทีที่ สิบหก แสงสว่างก็แหวกว่าไปทางสิงห์ชโลบาแทงบอลเข้ากรอบเขตโทษให้พาวเมอร์พาวเมอร์แม่งอย่างร้ายวิ่งแหวกกองหลังแล้วซัดจึกเข้าเสียบมุมน้ำหนักแม่งอย่างเป๊ะ หนึ่งศูนย์ ไปดิจบครึ่งแรกไปแบบสวยๆดูดีสบายหูสบายตาไปหมดทุกสิ่งอย่างกลุ่มความได้เปรียบแบบเน้นๆครองบอลแทบตลอดครึ่งเวลาจนคู่แข่งนี่เหงาไปเลยนี่ครึ่งหลังก็หวานเจี๊ยบดีวะแต่อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่โม้ไว้นี่หว่าเผาเมลัดแก้เกมแบบสุดจัดบุกเข้าทำแบบรัวๆจนสิงห์นี่เสียส่งเจาะซ้ายทีขวาทีโดนนวดอยู่นานจนสัญญาณอันตรายแม่งก่อเกิดในใจแบบแปลกๆไอ้นักเตะบราซิลพวกนี้ความสามารถแม่งเยอะแยะแถมลีลาเข้าทำก็บ้าคลั่งสุดแผ่วพราวบอลบุกจากฝั่งขวาตบเคาะเข้ากรอบเขตโทษเอเตเวาจับบอลเสร็จแล้วพาโควิลตีตั๋วทัวไปหนึ่งยกเหลี่ยมมีน้อยแล้วไงวะตวัดซัดสวนหายชิ่งคานบนเด้งเข้าประตูแบบเป๊ะๆโอ้โหไหนใครบอกไม่เท่าไหร่เอาหัวมานี่ดิยิงเล่นยิงมั่นใจแฟนบอลเผาเมลัดนี่คืนเคลงยิ้มแก้มปีกระโดดโลดเต้นมั่นใจจะตบสิงอืมช้าก่อนพอบอลบุกจากแดนกลางที่พากันเคาะนัวเนียแถวฝั่งซ้ายลงเอยที่กุตโตที่ invert มาไกลจนกูงงเข้ากรอบเขตโทษยิงใส่เหมือนเน้นทางแต่บอลดันฉลับตีนกองหลังคู่แข่งแล้วเปลี่ยนวิถีกระดอนตกตรงหน้าโกจนเสียหลักตกใจช็อกขาตายเข้าประตูแบบงงๆเอาเฮดีครับแต่เฮ้ยไอ้ดีแลบกับโควิลมึงจะหาเหลืองใส่ตัวให้โดนแบนทำไมวะจิบหายแล้วสิงเอ๋ยเข้ารอบก็จริงแต่ขุมกำลังตัวหวังผลดันหายไปเพิ่มกูละโคตรปวดหัวจริงๆกับไอ้พวกทีมพลังหนุ่มที่คุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยที่นี่ขอชะโงกหน้าไปดูอีกฝั่งนิด ไอ้พวกเสือสิงกระทิงแรดทั้งหลายห้ามหันฆ่ากันเองชิ้นส่วนศพแม่งเละเทะแทบหลายทางจนเหลือสองทีมนั่นก็คือ PSG ของเอลิเกที่เป็นแชมป์ ยู ซี แอล ป้ายแดงมาแบบสดๆร้อนๆกับอีกหนึ่งทีมก็คือราชันชุดขาวเรอัลมาดริดผู้เป็นเจ้าพ่อเหมาสัมปทานถ้วยรายการแชมเปี้ยนลีกมาอย่างยาวนานจนเลื่องลือแต่ยังไงก็ได้ครับจะใครก็มาเหอะก็ถ้าหวังจะไปถึงแชมป์จะซ้ายจะขวาต้องได้หมดไหนดูสิรอบสี่ทีมสุดท้ายของเราคือใครวะอุ๊ยเจอฟูมิเนนเซ่ที่มีพี่ใหญ่ซิวาซะด้วยงานนี้จัดไปต้องมีสักฝั่งที่เจ็บตัวอย่างไรก็ดีครับเกมนี้กลับมีเรื่องชวนเซอร์ไพรส์จนขนลุกนั่นก็คือการเล่นให้กับเชลซีเป็นเกมที่สองของเจ้าเปโดเจดแล้วคือลงเป็นตัวจริงเจอทีมเก่าซะด้วยมาเลสกานี่แม่งมองข้ามหัวลูกรักอย่างแจ็คสันกันเลยทีเดียวเกมเจอพาวเมลัสขนาดแค่ลงแป๊บๆก็แอบว้าวพอมาเกมนี้ลงเต็มๆพวกก็ใช้โอกาสซะคุ้มเลยสุดเนียนกริบตัวสูงยาวไปกับบอลได้ดีทรงบอลนี่ชัดเจนมีสมองแถม combo กับพาวเมอร์ไปมาจนตาค้างเสมือนเคยเล่นด้วยกันมาแล้วตั้งแต่ชาติปางก่อนแม่เจ้าตื่นตื่นตื่นนี่กูตาฝาดหรือเปล่าวะเผลอแป๊บแป๊บพวกได้ส้มหล่นบอลถึงตีนคือซัดหายตูมเสียบสามเหลี่ยมจนขนลุกแต่ถ้าจังหวะนั้นคุณคิดว่าฟลุกงั้นเอาใหม่ดอกที่สองย่องหาพื้นที่โล่งๆจนได้ดีบอลมาปุ๊บดุมดุมเข้ากรอบยึกยักแล้วซัดหาย สองศูนย์ โอ้โหเฮ้ยไปเรียกไอ้ไบตันมาเดี๋ยวนี้แถมเงิน add-on ค่าตัวให้มันเดี๋ยวนี้เลยจบๆไปโอ้โอ้โอ้เบาได้เบาก่อนนะลูกฟอร์มแบบนี้เดี๋ยวเก็บไว้ลงตัวจริงนัดชิงจะดีกว่าอ่ะแจ็คสันไหนมึงลองกลับไปเล่นโชว์หน่อยดิว่าพวกกูนั้นคิดผิดแม่เหมือนเดิมอาการเดิมไม่เคยเปลี่ยนถึงตรงนี้นะครับแต่ยังไม่จบนะเฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งเกมสำคัญนัดชิงที่รออยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟนเชลซีทั้งหลายนี่คลิปแชมป์โลกนะเฮ้ยเอานี่ไปของมันต้องมีบ้านบูช็อปร้านนี้ผมสแกนมาแล้วของแท้ของดีมือหนึ่งมือสองไม่จกตานี่มันคลังแสงเสื้อเชลซีรวมทุกปีกันชัดๆรวมไปถึงเสื้อทีมดังและตามกระแสก็ด้วยเช่นกันแต่มีบริการ pre-order นำเข้าจากทั่วโลกมาให้ซะด้วยนะหรือถ้าใครของขาดของพังบ้านบูช็อปพร้อมรับจบเติมเสื้อเติมอาร์มเติมสปอน blah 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 ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่รายละเอียดตามนี้หรือจิ้มได้ที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยครับตัวจริงของแท้ต้องบ้านบูช็อปการันตีคุณภาพแน่นอนอ่ะเข้าเรื่องหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมายาวนานฟ้าหลังฝนที่ขับเคลื่อนด้วยแรงดาก็ผลิดอกออกผลแบบใหญ่โตจนขุมกำลังวัยรุ่นเชลซีที่มีมาเลสกาคุมทีมและบอร์ดบริหารสุดเหลี่ยมจัดหัวการค้าได้พากันมาสู่นัดชิงอีกครั้งแบบติดๆอีกหนึ่งถ้วยอืมแล้วคือเจอปารีสที่มีฟอร์มสุดพีคต่อเนื่องซะด้วยนะตบซิตี้ขยี้หงแดงเก็บปืนโตขยมงูใหญ่สอนบอลเมสซี่หักคอตามอีซัดหน้าเสือใต้ย่ำกระหม่อมราชันโอ้โหนี่พี่จะดุไปไหนครับชิ้นส่วนศพทีมดังแทบลายทางแถวบ้านเรียกฆาตกรส่วนทางเรานั่นเหรอ <laughs> มีเกมไหนบ้างวะที่ชิวจัดแล้วไม่ด่าทีมกูนี่แทบจำไม่ได้ละ line up โผล่มาแต่ละทีบ่อยครั้งทำแฟนบอลนี่ลั่นเลยโดยเฉพาะไอ้ตำแหน่งแบ็คขวานี่มันหาเหวอะไรวะเนี่ยมึงจะปรับแต่งพันธุกรรมเป็นเจ้าพ่อ invert number one ให้ได้เลยเฮ้ยมาเลสกามึงมานี่ดิตำแหน่งเจมที่ดีที่สุดคือตำแหน่งอะไรวะกองกลางครับถุยเดี๋ยวว่าทิมแม่งนี่ยังไม่นับรวมปัญหาจากแจ็คสันและโกตัวจริงต้องโกนหัวและปัญหาต่างๆอีกมากมาย blah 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 ฉะนั้นจึงอย่าแปลกใจครับที่แฟนเชลซีเราๆทั้งหลายทำไมเครื่องด่าสตาร์ทติดไม่พักเลยซึ่งแน่นอนสภาพความต่างขนาดนี้ก็ตามนั้นแฟนบอลจากทั่วโลกนี่เด่นชัดเทโคมไปทางปารีสของเอลิเก้นี่กันเป็นแถวแถมบางคนก็พร้อมจะแช่งเอามันเอาสะใจซะด้วยนะเฮ้ยก็มาดิวะพวกเอ็งนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วเอ็งคิดว่าสโลแกนเป้าหมาย We want it all ของพวกกูมาได้เพราะโชคช่วยหรือไงวะไม่ว่าจะยุครุ่งเรืองก็ดียุคอุบาทระยำตำบอลก็ดีแต่เมื่อโชคชะตานำพากันมาแล้วถ้วยมันอยู่ตรงหน้าพวกกูนั้นก็จะกวาดแม่งให้หมดเจอปารีสแล้วไงวะโดยสถานการณ์ความไม่สมบูรณ์ตรงนี้ของเราแบบนี้นี่แหละดีพอถ้าแพ้มามันก็แค่เสมอตัวแถมก็มีเพื่อน big name ทั้งหลายมากมายพร้อมแชร์ความเจ็บปวดแต่แต่แต่กลับกันลองไปถามไอ้ทางปารีสดูดีกว่าว่าถ้าเกิดแชมป์ ยู ซี แอล ปีล่าสุดเจอแชมป์คอนเฟอเรนซ์ที่เล็กกว่าตบขึ้นมาล่ะพวกเองจะเอาหน้าไปไว้ไหนฉะนั้นแล้วไอ้สิงห์ทั้งหลายไม่มีอะไรให้ต้องคิดเยอะเกมนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดได้พวกสิงห์บูหมูสู้มีดแบบนี้นี่กูชอบเลยครั้งหนึ่งกูเคยไปถวายตัวให้พวกมึงถึงที่ของดีอยู่ตรงหน้ามึงไม่เอาก็เกมนี้ละวะกูจะทำให้มึงดูว่ายอดโค้ชแห่งยุคนี้ก็คือกูนี่แหละจบจบไปเริ่มต้นการแข่งขันเป็นฝั่งเชลซีที่ไฟลุกเช็ดเคพวกเราขึงขังเพราะกระหายอยากเป็นแชมป์เฮ้อเปล่าพวกกูหัวร้อนเพราะมาเลสกาจับไอเจเป็นกองกลางและเอากุโตมา invert ในนัดชิงถุยชีวิตน่ากลัวกว่าปารีสก็ความคิดมึงนี่แหละมาเลสกาหยุดไอเดียนี้ของมึงไม่ได้จริงๆว่ะแต่เฮ้ยเอาดีๆเกมนี้แผนนี้มันกลับเล่นดูดีมีทรงเฉยคือถ้าใครคิดว่าสิงห์จะมาบัตพวกเองคิดผิดแล้วเชลซีเล่น pressing จัดหนักแบบลืมตายลุกลับได้หมดสมดุลสมบูรณ์แบบฮาคิมี่เจอเนโต้ตามติดเป็นเงาเดมเบเล่คีชาที่โดนลายล้อมพร้อมประชาทันตลอดเวลาส่วนไอเมนเดสได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอวะเจอดอกนี้เข้าไปหลังหงายตึงเจแมนซานเชสโดนกดดันเปิดบอลขึ้นหน้าปกติ assist ให้คู่แข่งแบบรัวๆแต่เกมนี้เปิดบอลสุดสวยเป๊ะย้อยลงตรงเกมลุกฝั่งขวาเมนเดสถึงก่อนสกัดผิดเหลี่ยมเจอกุตโต้โฉบตัดแล้วหลุดเดี่ยววิ่งปีตรงดิ่งเข้ากรอบเขตโทษดึงโยกไปหนึ่งทีสับไกลแต่ยิงติดจากนั้นก็เลยไหลต่อให้พาวเมอร์พาวเมอร์จับเสร็จแล้วเอี้ยวหน่อยตวัดด้วยซ้ายแบบเลียดเลียดบอลกิ้งไหลเข้ามุมแบบชิวๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวโว้ยหนาวปารีสนี่อารมณ์ขึ้นเลยหงุดหงิดอยากไฟเฉยชุลมุนตะลุมบอลอยู่พักหนึ่งถัดจากนั้นยิ่งเล่นยิ่งเข้าทางเวลาไม่ถึงสิบนาทีเชลซีออกนำไปอีกเป็น สองศูนย์ จากคนเดิมเจมเปิดบอลออกขวาแบบโล่งๆพาวเมอร์รู้งานจมูกไวเข้าเก็บบอลตรงจุดนัดพบดุมดุมทำนิ่งตัดเข้าในยึกยักยึกยักตวัดหายตะข่ายกระพือดังกริ๊กโอ้โห มุมเดิมซะด้วยดอนนารุม่าโกระดับโลกนี่ดูแย่ไปเลยแบบนี้ก็เฮดีวะแฟนสิงห์ทั้งหลายนี่กรี๊ดกร๊าดโคตรมั่นใจส่วนอาเซอร์นั้นไซเป่าปากทำหน้าตึงโอ้โอ้โอ้ใจเย็นพอหนุ่มเวลายังเหลืออีกเยอะทีมเองยังโดนได้อีกนาทีที่สี่สิบสามเชลซีบุกต่อแบบเอามันปุตโตมีเปโดมีสุดท้ายพาเมอร์เลือกจ่ายให้เปโดที่หาช่องได้โคตรรู้ใจหลุดเดียวหนึ่งหนึ่งกับดอนนารุม่ากระดกบอลย้อยซวบเข้าไปเป็นประตู สามศูนย์ สะใจสะใจ ไม่ร้องครับไม่ร้องเข่าครึ่งหลังปารีสนี่แขนจัดเดินหน้ากะเอาตายยิงแล้วยิงต่อยิงอีกสับไก่กันนัวเนียต่อหน้าทรัมป์แต่ซานเชสแม่งเอาอยู่ปัดป้ององลงแบบอยู่มืออือหือของดีจบเกมไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ แบบ clean sheet แต่อ้าวเฮ้ยบอลแพ้คนไม่แพ้นี่มาเฉยอ้าวอ้าวอ้าวอยากมันก็มาดิวะบทกูมาแล้วนั่งสำรองมาตั้งนานขอหิวแสงปล่อยของระบายอารมณ์หน่อยก็ยังดีแม่ยินดีด้วยครับแฟนเชลซีทั้งหลายกับความสำเร็จในครั้งนี้ภายใต้ยุคของ เออลุงครับลุงเฮ้ยทำตาใสแบบนี้ดูทรงแล้วเอาจริงซะด้วยงั้นก็หลับหูหลับตาชูถ้วยไปแล้วกันเอาฮึบยินดีด้วยครับแฟนเชลซีทั้งหลายกับความสำเร็จในครั้งนี้ภายใต้อีกหนึ่งการปลดล็อกครั้งสำคัญในยุคของเจ้าของใหม่ทรหดอดทนกันมานานบนดาจนพัฒนาการความสำเร็จเริ่มงอกเงยขอบคุณจริงๆนายประตูสุดหัวจะปวดที่แม้จะพาหลอนจนติดตาแต่ก็เซฟเหนียวแน่นหนึบหักปากกาเซียนอยู่บ่อยครั้งคู่เซนเตอร์สุดมึนงงเปลี่ยนไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แต่กลับให้ผลลัพธ์บางเกมที่ดูดีสุดเหลือจะเชื่อจนเอาอยู่ด้านในแบ็คทั้งสองข้างกราบคูคูเลยาที่โคตรดีเป็นทุกสิ่งอย่างและทุ่มเทบูล้างผลาญแบบสุดตัวส่วนเองสู้ๆเว้ยกลับฝั่งให้ได้นะเพื่อนๆคิดถึงแล้วและส่วนเองไอเจมกัปตันลูกหมอที่มีหัวจิตหัวใจเป็นสิงห์บูแท้ๆดีใจอุ่นใจเหลือเกินครับที่ได้เห็นเขาในสนามว่าแต่ทุกวันนี้เองตำแหน่งอะไรวะแบ็คขวาหรือกองกลางดีส่วนสามประสานกองกลางที่มีเคมีสุดลงตัวจนขนลุกเอนโซไคเซโดและพาวเมอร์พวกเราโคตรภูมิใจทั้งสามคนนี้มากครับและเป็นบุญชิบหายที่ในทีมมีพวกเขาส่วนพวกริมเส้นทั้งหลายแม้มันจะงงๆหน่อยชัดเจนจริงๆก็แค่เนโต้หมดห่วงและดีเลยและในส่วนของกองหน้านะตอนนี้รู้สึกว้าวและมีความหวังกับเส้นทางต่อจากนี้มากครับสุดท้ายเครดิตในครั้งนี้ไม่พูดถึงมาเลสกาไม่ได้จริงๆขอบคุณจากใจเว้ยมาเลสกาแม้พี่แกจะอินดี้จัดเบอร์แรงชวนขัดใจแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าถึงตรงนี้เราเราทั้งหลายยอมรับและเปิดใจว่าเขานี่แหละคือโค้ชที่เหมาะกับเชลซีจริงๆในยุคนี้อดทนสงบปากสงบคำทำงานหนักทำงานต่อสร้างระบบสร้างความสามัคคีเชื่อมโยงทุกฝ่ายพร้อมกับคืนความสมดุลและนำพาความเชื่อว่าพวกเรานั้นทำได้นำแชมป์กลับมาสู่สโมสร We want it all สโมสรหนึ่งเดียวคือทีมนี้กับสถิติสุดบ้าบอยากแท้ที่จะหาทีมไหนสะดวกใจมาทำลายและมันจะยังคงอยู่ติดค้างฟ้าอยู่แบบนั้นไปอีกนานแสนนานแน่นอนเฮ้ยน้ำตากูจะไหล ก็จบไปแล้วครับกับรายการเฮ้ยเชลซีพวกมึงทำอะไรกันอยู่วะคลิปนี้มี end credit ด้วยนะเฮ้ยอย่าลืมรอชมท้ายคลิปกันด้วยนะทางนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะอิ่มอกอิ่มใจวันวานแฟนสิงห์บลูทั้งหลายอยู่ไม่น้อยก็ถ้าใครเกิดอยากได้เสื้อแชมป์โลกมาประดับบารมีหน่อยลิงก์ปักหมุดใต้เม้นได้เลยครับสปอนเซอร์ผมคลิปนี้บ้านบูช็อปส่วนถ้าใครที่คันปากอยากเมาส์มอยก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยครับผมอ่านและตอบเองทุกเม้นแน่นอนส่วนท่านใดที่ชื่นชอบผลงานโม้เป็นเรื่องเป็นราวจากช่องผมอย่าลืมไปไล่จิ้ม playlist ในช่องกันได้นะมีตั้งแต่ประวัตินักเตะเป็นตอนตอนยันสรุปทั้งฤดูกาลแบบละเอียดยิบและคลิปสั้นต่างๆ blah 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 อีกมากมายสรรหาขุดมาโม้ยาวยันลูกบวชแน่นอนและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้กับผมมาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เชลซีตัวจริงต้องไม่พลาดติดตามคอนเทนต์ทั้งในและนอกสนามอีกมากมายได้ที่ช่อง offsideblue ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ในโลกของฟุตบอลนะครับจริงอยู่ว่าเรานั้นจะต่างคนต่างมุมมองต่างที่มาต่างมอบหนึ่งชีวิตและจิตใจให้กับทีมที่ต่างกันและด้วยความต่างจากตรงนั้นปลายทางก็ต้องโคจรมาห้ามหันฟาดกันเองในทันทีที่เสียงนกหวีดได้เกิดขึ้นเมื่อพบเจอแต่เหนืออื่นใดนะครับมันก็จะมีเหตุการณ์ที่สวยงามอยู่ในทุกเรื่องราวด้วยเช่นกันที่บ่งบอกว่าเราทุกคนนั้นยังมีความเป็นมนุษย์และพร้อมหยิบยกสิ่งดีงามให้แก่กันอยู่เสมอการสูญเสียของดิโอโกโจตาและอังเดน้องชายของเขานี่คือเรื่องสุดเศร้าของฝั่งลิเวอร์พูลและแฟนบอลจากทั่วโลกอยู่ไม่น้อยเขาเป็นนักเตะที่ดีเพื่อนที่ดีและแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องและครอบครัวตลอดจนแฟนบอลได้จดจำซึ่งสิ่งสิ่งนี้แม้มันจะดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับชีวิตที่หายไปแต่นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องมุมดีๆที่สโมสรและนักเตะจากเชลซีทุกคนต่างพร้อมจะทำให้ขอแสดงความเสียใจด้วยความจริงใจให้กับการจากไปในครั้งนี้พร้อมกับบริจาคเงินโบนัสส่วนบุคคลที่ได้จากการคว้าแชมป์สโมสรโลกให้กับครอบครัวของโจตาและอังเดได้เดินหน้าต่อภูมิใจและดีใจที่ได้เห็นการแสดงออกแบบนี้จากทีมรักของตัวเองมากครับโคตรรักมึงเลยว่ะเชลซี